สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมงมวเล่คลิปนี้ก็มาเก็บตกโมเมนต์บรรยากาศหลังจากจบเกมในนัดล่าสุดของทีมชาติไทยของเรากันอีกแล้วครับสำหรับสาวไทยของเราต้องบอกเลยว่าทุกคนมีการ support กันในทีมอย่างดีงามเสมอมาอยู่แล้วครับ เพราะว่าอยู่กันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอย่างยาวนานจริงๆครับว่าจะมีวันนี้ ซึ่งล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักสุดอบอุ่นของเพียวอัชราพรคงยศครับ ที่มีการ support เพื่อนๆได้เป็นอย่างดี ดีงามมากๆเลยครับเพียว เพียวมีการนั่งอยู่บนพื้นสนาม แล้วก็ปรบมือให้กับเพื่อนๆ ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส นี่เลยครับถือว่าเป็นพลังบวกของสาวไทยด้วยกันที่เห็นแล้วน่าชื่นใจจริงๆครับ สาวๆของเรารักกันดีมากๆ รักกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ support กันและกันเสมอครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะ แต่เราก็เห็นสาวไทยของเราให้กำลังใจกันอยู่เสมออยู่แล้ว ซึ่งวันนี้เพียวอัชราพรคงยศ หัวเสาคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา ก็ได้มีโอกาสลงมาในช่วงปลายปลายเซตด้วยครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเพียวทำหน้าที่ได้อย่างดีงามเลย ไม่ว่าจะเป็นการทุบบอลหนักๆ วันนี้ก็มีให้แฟนๆหายคิดถึงกันครับ หรือว่าจะเป็นลูกหยอดแบบฉลาดฉลาดไหวพริบสุดปัง ก็มีให้เห็นเช่นเดียวกัน นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนๆรอคอยครับ กับการได้เห็นฟอร์มของเพียวอัชราพรคงยศ วันนี้หลายๆคนก็คงจะหายคิดถึงเธอกันใช่ไหมล่ะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความน่ารักของสาวไทยที่เมื่อแข่งเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วสำหรับแมตช์ล่าสุดนี้ ก็ได้เดินไปขอบคุณแฟนๆที่มานั่งเชียร์อยู่ที่ข้างสนามด้วยครับ น่ารักมากๆเลย ก็รอเชียร์สาวไทยของเรากันต่อครับ พรุ่งนี้พบกับทีมจีน เจ้าภาพมารอดูกันครับว่าสาวไทยของเราจะมีไม้เด็ดอะไรมาสู้ในวันพรุ่งนี้ครับ